สาธุสาธุนะคะ พระอาจารย์แจกของดีนะคะ ปีใหม่นะคะ ค่ะแจกให้ทุกคนนะคะ สาธุสาธุด้วยค่ะ
เอาได้ก็เอาเลยกิเลสคนเฮามีกิเลสบ่ผู้เดียวแล้วบอกผู้เดียวได้กิเลสน้อยหลายผู้เดียวได้แล้วก็ยังคู่ก็ยังบอกว่าสิให้กับมันให้มันเบิดแล้วก็จบ
เอาไปให้
ทั้งแล้วถ้าคู่กับคู่แล้วเบิดเบิดอยู่ในถุงกันแล้ว
อาจารย์ แล้ววันนี้มันสามพันน่ะ
เอาไม่สายแล้วอยู่บ่ มันหูอยู่หันลา
ยอดมือแล้วยอดมือแล้ว
หูจังเสียสละ
มือไว้นะ
เออขาว ไอ้มุดยังได้ได้อยู่
แค่หลานเรามันที่เหลือกันเลยโครงการมา
ให้ลูกหลานมาแล้ว นี่เป็นระบบ ให้คิวเนี่ยเออ
ไปนะคะ เราจะไปล้างจานกันนะคะ
หมดระบบหมดระบบ
โอ้ใส่รถเข็นไปเลย นี่ค่ะ ใส่รถเข็นไปนะคะ ซุกซุกเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว ปาด ไปแล้วค่ะ โอ้ย นี่นะคะ เออ มันจะ มันจะเป็นเงี้ยงๆแท้ยะ
ยกมาข้างนี่
ฮะ โอ้ อะซุกแบบนี้ซุกมือแม่นบ่นี่
ว้ายเอ็อันนี้ละเนาะมันจะเพิ่มยกไปหมด
สบายเนาะแม่นบ่หลาอะไรโอ้ผู้ใดเอ็ดรถอันนี้ให้ค่ะ
ยกมาเอา
เฮ้ยไปหาหมอแล้วหมดเลย
โคตรโก้ก่อน พักก่อน
ล้างจานนะคะล้างจานมันเปื้อนนะ
พอนาฬิกาก็
พอเลยค่ะพ่อผ้าพันคอนั่นเลย จุ่มวะ
ค่อยน้ำเข้าเขาจะออกอยู่
มันบ่ออกเลยบ่
บอแต่ว่ามันตายนะ บอได้ตาย
ไม่ได้
บอตายแต่มันบอ ไม่ได้ไปให้เขาจะแกะ
เออให้เขาแกะเสร็จเอาให้ เอาจังน้ำอันนี้นะกองน้ำ
เออลายอยู่ข้างหลังให้มันผ่านไปรถก็ได้หรอก
ก็ไล่น้ำตกล้ำน้ำไหลได้
เออไล่น้ำไหลนะตรงนั่นละไอ้ตรง
ตอนนี้จะจุ่มอยู่
แล้ว
น้ำไหลให้สะอาดที่สุด
เออ
น้ำน้ำ
ว่านี่เป็นร้านหน้าลุงเป็นน้ำไหลเนี่ย ต้องล้างถ้วยแล้วเจ้าเอาคือ คอยแบบย่าได้เบามาก ที่รักรัก
ว่าเราไปกันเลยเธอ
คนละ
ไปเรื่อยๆไป โอ้เยอะเธอนั้น เดี๋ยว
ก่อน
เฮ้ย นี่นั่น
เอาไป
ไปทางน่ะซ่อนน่ะโลกไปโลก
อันนี้เด็กไม่ต้องเอาไปนี่บอก
เออเออบ้าป้า
ลี
เอออะไรแต่ แต่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไป เช็ด เม้งนะคะ ล้างถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเช็ดเมงก่อนนะคะ อ่ะไปเช็ดเมงก่อนไป ไปดูกันเรา
ผู้ใหญ่บ้านแม่ผู้ใหญ่
โอเคนะครับเนาะ
แม่ที่มันกินเด้อ
โอเค
ไม่มี มาหาคู่แล้วกับแม่ก็เคยกินที่
เอาไปรับเลยพอดีเลยนี่ครับไป
เก่งเก่งแตะเก่งแตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมามา เอาไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปไป เอาวางหัวตามวางหัวตาม ปิ้นปิ้นมาดิ
ได้อมได้คอยบ่อยู่หัน ได้คอย
ไกลๆแม่ไป
โอ้ขาดขาเนาะ
เอารถได้จะบานั่นรถ
ขึ้นไปเทิงผู้เลยผู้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 
ให้ไกลไปเต้
บอนี่ก่อน โอ้เอาอันนี้อ้อนสักอันนี่ขี้ฝุ่นออกกัน
โอ้ยไม่ผู้ผู้เอาขึ้นไปผู้ไปแบกคนจะ
เอาขี้ฝุ่นออกสักก้อน นี่นะปัดขี้ฝุ่นออกสักก้อน
ยาได้ปะครับ โอ้ยกินยาครับ
ได้มาผู้อันไปจะมาอยู่ได้
ที่ผูกนะครับเลยที่ไปเลย
เอา
จบเกือบจบเกือบ
โต้อันนั้นไปไปใช้รถโต้อัน
เดี๋ยวไปอันนั้นเอา
ครับบ่
เออ
ไม่กวาดแดดไม่กวาด
ปาดปวดแขน
อาจารย์ขึ้นไปเรื่องอันนึงอยู่
สองอันไปแล้ว
โอ้อาจารย์สุภาชัยอะไรก็ยาพอดี ฮะมันตากฝนเหยบ้างหาน่ะ
ว่าไอ้ รวดแล้วรวดลงมาให้ทะเลนะ
พาราที่กินที่สี
คิตตี้น่ะอยากนอนเด้อคิตตี้นั่น
ที่นั่นตั้งแต่ไม่ปล่อยดูลูกนี้สลาจริง
เอออันนี้อยากไปพิมพ์ขยะด้วยอันนี้ขยะอยู่นะ
แม่อยู่บ้านจะบอกเออเอากินไม่กินห้อยว้าวสบายแท้ว่ะเขากินแล้วเร็วว่ะกินเป็นโอ้แล้วขอเขาไม่มานั่งเลยว่ะ ถ้าไปกินมันหมุนมันก
เอาอันแห้งมาเทียบกันก่อนจัง
เอาป้อยปิ้มป้อยป้อยมาลูก โอ้ยอันขยะนี่ค่ะที่ใส่นี่แบบไอ้นั่น ไปใส่นอให้ไอ้เน่นจูดบ่
ขยะยัง
ขยะนี่เลย
จะเอาก่อนไหมเอาแล้วมาจูดไปนี่ลูกไปเป็นตัวเล็ก ไม่
จูดที่ว่าเอาอันซับไฟ
จูดเสื้อผ้า
ฮะเด็กก็ไฟเน่นอยู่เลยทีนี้
เขาเจ้าเอ็นนี่
โอ้ยไม่ไอ้เน่นจะค่อยจูดได้เนาะ
มองออกอยู่เลย
เนาะ
อันเด็ก
โอ้ยโอ้ยจะตะปุ่นได้เลยเนาะ โอ้ย
นุ่ม
เก็บมันร้อนกว่า
ต้องหานะ
น่าไปเอามีดมาปาดนี่ดูลูก โอ้ได้ได้ได้
เขาบ่ได้กัด
ได้อยู่ได้อยู่
เขาเป็นล้มกิ้งล้มหงายที่เลยมากระได
มาอันมาอันมากูว่าโลบ่นั่นน่ะ เจ้าของคนบ่อยู่
ใจว่าเขากัดมันไอ้นี่
แล้วก็การ
มันยา
โอ้ยล้มกิ้งล้มหงายแสดงละครที่
ยา
มาก็แสดงละครที่คุณ
เออ
อันนั้นนี่ก็
อะไร
กาแฟมันจะส่งด้วยคนไหน
เจ้ากินแล้วบ่
เยอะจริง
พี่น้องจะให้ผู้ใหญ่บ้านไปส่งให้เลย กาแฟก็มีอยากกินกาแฟ
เจ็บแล้ว
เจ็บเลย
แล้วกูบ่าวไปช่วยมา
อันนี้เฮาเสร็จกระเด็นกุ้มๆอยู่เด้
ถ้าไปจอกเม่งตัวนี้มันจะน้อย
แม่บอก
เออ
จะมีจะมีได้หลาย
เดี๋ยวคนบ่ได้เฮ็ดตกเวียกมันว่า จะไปหาคนบ้านเดินส่วนบ้านทางงานก่อนเอ้ยมาสิจ้างเขา
ข้าเจ้าบอก
นี่นะผ่าเฮาหลายค่ะจะมาเฮ็ดหยัง
เส้นโลดเส้นโลด
คุณน่ะผ่าตัวนั่นก็บ่เอาเออเอารถผ่าเพิ่นน่ะมาเซ็ต
เอ้ามันเตี้ยมอยู่จะได้บุญน้ำกันเนาะ
พ่อแล้วคือมันนี้เนาะพ่อแล้วเนาะ
เจ็บหลังลอก
บ่อันนี้มันติมันเป็นอะไรจะไม่เจ็บ
อันนี้แห้งอันนี้แห้งอันนี้แห้ง
อืม
ลงมา
ยายเด้อเซียนเด้อ
คนมันละหมาดเลยเตียนเลย โอ้คือคุณนายนะปีเมยฮะเมื่อวานนี่เอาแค่สีลายเขียวฟ้องคอเนาะไอ้ตุ่มก็เลยเอานี่มาปีมานะนะยังใส่หลายอันหลายเหรอนะก็เลย เออ ใส่ยังไงอันนี้ เพื่อจะเอาลายอันแน่เหรอ
เนี่ยผ่าข้านอยู่เพื่อนแม่อิ๋วยังบ่ได้เอามาส่งอยู่แม่อิ๋วกะ
บ่ลืม
บ่ลืมดอกหักมันหาบ่มาส่งบ่ลืม
มีแล้วเจ้าของอะไรสิลืมมอง
ลืมแล้วค่อยลืมแล้วของเขา
เออมีแม่น
อันผ้า
บ่เว้านะค่อยลืม
มี
นั่นน่ะ
อหลี
แม่นเว้าเขาลืมเจ้าของอะไร
ให้เพื่อนค่อยนะเพื่อนค่อยอันนั้นเนี่ยเพื่อนอันมันเป็นประธานนะผ้าลายนะมันบ่ได้เอาเพื่อนแดกคนเพราะว่าให้โตแล้วเฮ้ยค่อยก็เลยได้
ไล่อ่ะ
ลายดำเด้
โอ้
ลายดำไม่ค่อยนะ
เอ้ยได้ตั้งแต่ข้าวบักขึ้นเฮ็ดอันผ้าป่ามา
อันนี้นะของลุงจู๊บอันนี้นะเขียว
อันที่ เอาได้สองคือตัวที่สามนะคะเอามาแต่เกาหลี
สีเขียวธรรมดานะ
คือข้าวมาต้มมาพุ่นละหอมาเฮ็ดมาแล้วก็สิได้นะถ้าสั่นเขาก็บ่ได้เอานะพี่เจ้าดอก
อันนี้ก็ของเจ้าของประธานอันท่านนึงอะเด้อยู่โรงเรียนใครได้เป็นประธานก็ได้แล้วเนาะ ของใครอันนึงของตุ่มอันนึงใครแล้วอันนึง เออ ตุ่มก็ให้แล้วแต่ว่าลูกคนจะได้เด้เมื่อวานก็เลยเออ
เป็นอยู่ค่ะบ่ได้เอา
เอาอย่าง
ประธาน
แพ้แพ้ลาย
โอ้ ไม่ได้ว่าอะไรว่าสงกรานต์นะ มันสงกรานต์
ไปไปทางไหนไปนี่เฮา
สมมุติเราได้ทันสมัยเลยได้
ยันบ่ได้ยันบ่ได้โลกทันสมัย
โอ้
กินเหาะป้องหรือบ่
เออเอาไปเอาเดินหน้าเดินหน้าแม่ครับ แม่ครับแม่ครับโอ้ยหนัก
โอ้ตายตาย
ไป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 
ตายค่ะเด็กต่ำต้นนอกเลย
พอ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 
พอ
บ่บ่
นี่นะ
เออบ่แม่นเบาๆ
ตัว
โหพ่อก็ต้องว่าอันเอาอันน้อยนี่มันจังบ่นัก
เอาเขาเขาสิเอเขาสิเอ็ดกองบุญพร้อมบ่
เอ้ย
น้อยเนี่ยใหญ่
กองโบดอะไรทำนี้
กองโบดเขาสิเอ็ดกองโบดนำแม่นบ่
กองโบดใช่ก็สิเอาไปประดับแหละ ก็สิบอกแล้วว่าว่ามาเอาได้เสียให้หนูเด้อเสียไปนี่
เอาว่าห้ามคนเอาของเขาแต่ว่า เก่งเอาประดับคนนี้ของเขาไปประดับอีก
บ่ไป
ไปไปตัว ประดับเม่งเม่งประดับงามเด้อ
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็นี่ก็เตรียมเตรียมเมงไว้ให้
เอา กล้องอยู่นี่เหรอ
ค่ะเตรียมเมงไว้ให้นะคะ
ใหญ่ว่าอันนั้นก็
เพราะว่า
จักของไผอ่ะนะนะ
งานบวชนะคะ ที่จะถึงนี้นะคะ ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็บ่ได้มาเอากินเอาบานมาเฮ็ดของบุญ
ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ
เอามาแต่วัดไอ้
ค่ะ ภารกิจเราวันนี้นะคะค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
วัด
เช็ดเรียบร้อยนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม
เอากระคู่มาให้กับอันนั้นน่ะพวก
ช่องนิตยาชาแนลบ้านซอสวัสดีค่ะ